ฝันเห็น แม่ยิ่งคือเก่า
มันเห็นไม่ยิ่งคือเก่า
เออแม่ยิ่งกับผู้ชายสองคนว่ะ
อ๋อ
ของกำลังย้ายเพชรอยู่ว่าที่ใส่เพชร
ครับผม
อืม แต่ว่าเรียกกันมัน ว่าสีมันสิไม่มีอยู่อีกคือเก่าอยากจะว่า
คิด คิดว่างวดนี้สิมีสี่คือเก่าบ่ครับ
มีสีคือเก่า
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทาง ช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับผมท่านผู้ชมมาฝนตกนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเมื่อนี้ บรรยากาศ นะครับฝนตก นะครับวันนี้ฟ้าครึ้ม ท่านผู้ชมครับ ผมเดินทางมาที่นะครับผมบ้านของ คุณลุงตาทิพย์นะครับท่านผู้ชม นะครับผมคนฝันแม่น นะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับความฝันของคุณลุงตาทิพย์นะครับผมงวดนี้คุณลุงจะฝันได้ตัวไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทาง นะครับผมในการเสี่ยงโชคนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจบ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอให้มีโชคมีลาภ นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมเราจะไปหาคุณลุงตาทิพย์นะครับท่านผู้ชม มาวันนี้มาท่ามบรรยากาศท่ามกลางสายฝน นะครับผมฝนตกรินนิดๆนะครับผมเพิ่งตกไปเสร็จเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผมคนอีสานมาเราก็ถึงฤดูกาลหว่านข้าวนะครับผม ตอนนี้น้ำท่วมนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมป่านนุ่นลุงแล้วครับนี่หน้าบ้าน อยู่ปะเนาะคุณลุง โอ้ครับผมเจอพอดีครับผมคุณลุงกำลังนั่ง นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพ่อครับ คุณพ่อหรือว่าเนาะ เป็นยังครับพ่อนี่
สีทำไฟ
ดังไฟบ่โอ้ นี่ก็เป็นการดังไฟแบบเป็นการ ก่อไฟเนาะ
ก่อไฟ
เป็นการก่อไฟแบบแบบโบราณบ่พ่อ
แบบโบราณตัวมัน
อืม
ใส่ฟืน
อืม ครับ ช่วงนี้ฝนตกยางแห้งเนาะครับเนาะวันนี้
โอ้ยแบบแห้งตะวันเศร้าๆเลยดอกต้น
บ่
ตกยังว่างเศร้าๆ แต่คืนก็ตกตกก็ได้หยุด
อืม มันขึ้นกับตกยางคักเลย
อย่างครับ
อืม
โอ้บ่มีเสียงหอกบ่หอกตอนนั้นบันไหว
กบบ่มี
กบอึ่งกับบ่มีเลยบ่บ่
เอื้องก็บ่เห็นห้อง
อืม
มันดับแล้วบนกบกบมีแล้วห่างๆมันห่างบ่ บ่จากห้องกันห้องมันใต้นะ
อืม
หอกมาตาย
เออกันห้องละใต้
<laughs> สวัสดีคุณ เพชรสุริยา นะครับผมติดตามตลอด เอฟ ซี อำเภอเมืองจันทร์โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมเมืองจันทร์ นะครับศรีสะเกษกันเอง เฮ็ดหยังกินข้าวแล้ว ครับคุณ
ว่าสิ ทอดหมู
ทอดหมู
หอยอยู่
โอ้พี่ครับหมูแล้วหอยพี่ครับ
อืม
อืมนี่ครับผมเพิ่นอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้านะครับเนาะเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติ
หมู ว่าสั่นละ อืม
นะครับผมธรรมชาติบ้านเฮา นะครับตัวนี้สีดังไฟอันนี้ย่างหมูวะติ
ว่าสิทอดหมูนั่นนะ
โอ้ทอดหมู
เออ
อืม
หมูใส่ตู้เย็นไว้แต่ร่นแต่งานงานเขาพูด
ครับ แรงงานโต๊ะว่าหันบ่ครับ
อืม
อืม เป็นจังไดครับอันนี้ เรียกงานศพแล้วก็ <coughs> งวดที่แล้วเลขว่าหันมีคน ถือเลขถือเบอร์บ่ครับต้อง
มาลองหัน เขาว่าทาง บักบ่อย
อืมถืออย่างหลายเลย
เขาเขาถือ
อืม
เขาเรียกว่าเก่าเก่าเก่าศูนย์ว่ะ
อืม
โอ้ศูนย์เก่าเก่าศูนย์
ครับ เลขดังเพิ่นเนาะทั้งหมดเนาะในบ้าน
เด็กดังอืม
ที่เขาว่าเขาถือกัน เลขว่าหันของ
ก็สิก็ก็สิเขาก็ถือหลายหกกับเก่าเด้
อืม หกกับเก้าไปเลขตัวเดียวกัน
เออเออ
แม่น ผู้ซื้อเก่าศูนย์กะกะซื้อหกศูนย์กันพร้อม
เออ เออ
ก็เลยถือข้างล่างทั้งหมด
เดี๋ยวก็เขาเรียกหกมันตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม วันนี้มีความฝันบ่ครับลุง
ฝันอยู่มันก็จำบ่ใครได้มันว่าฝันละละเศร้าๆมันเศร้า
อืม อืม ฝันดีครับบ่
ก็ฝันอยู่แต่ว่ามันเป็น เลขแป้คือเก่าแล้ว
อืม
แต่แป้เอาก็เป็นเลขบ่แป้มันก็บ่เป็น
อืมเดี๋ยวลุงมานั่งต้องผิดนั่งในเตียงก่อนเนาะมันมันเหมือนเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็น ครับ อ้าวนี่ครับบรรยากาศนี่นั่งนั่งเลี่ยมๆนี่ก็ได้เลี่ยมจะดีแน่วันนี้เออ นี่มานั่งที่กันเลยครับ แนวทางนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมภาพเสียงชัดดีนะครับผมจากร้อยเอ็ดนะครับผมเสียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับผมพี่ ปกาสิทธิ์นะครับผม ฝันอยู่แต่จำบ่ค่อยได้ว่าติพ่อ
ครับบอกใครใดมันบ่ท่านให้แป้นะฝันเศร้า ฝันเห็น แม่ยิ่งคือเก่า
ฝันเห็นแม่ยิ่งคือเก่า
เออแม่ยิ่งกับผู้ชายสองคนบาด
อ๋อ
อีอีฝันมาเห็นอีวันดีเลยอีวันดี มาแต่ใส่หนอนยางหมับหมับหมับกับผู้ชายมาบ่ปากบ่ติ
อืม
พอแป้ก็สิว่า หกสี่สี่หกหกหกสี่คือเก่า
อืม
มันมัน
ฝันเห็นผู้ชายผู้หญิงคือเก่าวะติ
เออ
เป็นมาอหยังครับในความฝันครับคุณลุง
เนาะ
คุณลุงคุณพ่อนำกันหรอเนาะ ในความฝันเพิ่นมาเฮ็ดหยังครับในความฝันผู้หญิงผู้ชาย
ยักยางไม่พอกันเนี่ยว่ะ
โอ้ย
ว่าอีนี่มาแต่ใส่ยางยางมาก บ่ปากบ่ตียางกับผู้ชาย สองคน
อืม
ผู้ชายสอง
นี่วันดีตัวนี้เจ้าของว่ะ ของกำลังย้ายเพชรอยู่ว่าสิใส่เพชร
ครับผม
ใส่เบ็ด
อืม
สิสิใส่เบ็ดในความฝันนี่กำลังย้ายเบ็ดเอ้ยย้ายอันนี้สิใส่
ก็มันไป ไปย้ายเพชรอยู่
ไปย้ายเบ็ด
อ๋อไม่พอเอียน่ะมันยางมากกับผู้ชาย
อืม
แต่ว่าเรียกกันมัน ว่าสีมันสิไม่มีอยู่อีกคือเก่าอยากจะว่า
คิดคิดว่างวดนี้สิมีสี่คือเก่าบ่ครับ
มีสีคือเก่า
อืม เป็นจังไดจังจังสิว่ามีสี่ครับผม
ก็ฝันเห็นไม่ยิ่งคือเก่า
โอ้โหแต่ฝันเห็น
ผู้หญิงเขาเป็นสี่บ่จ้ะ
อืมนี่มันเป็นสี่
เป็นสี่
อืม
ผู้ชายอะจ้ะผู้ชาย
ซ้ายมันเป็นหก
ผู้ชายเป็นหก
ซ้ายเก้าคนเป็นหก
กลางคน
อืม
ไปกลางคนเป็นหก
เอาคนหาหกสิบเนี่ยเป็นหก
อืม
ที่หาสิบมันเป็นหก
ครับ
มันเลิกไปเป็นผู้เฒ่ามันก็ เป็นอย่างอื่นไป
ครับผม ฝันสดๆร้อนๆนี่ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้
ฝันเมื่อคืนว่าท่าน
ฝันใส่สายฝนเลยตัวนี้
ว่าท่านได้แก้เลขสำไหนว่า ฝันแต่คืนก่อนก็ฝันว่า
อืม
เห็นเต่าเส้นแดงไว้เอาหน่อใหม่กับหลาน
ครับ
ไปพอเต่าเส้นแดงหัว เต่าเส้นแดงว่าอย่างโอ้ยมาเอาหน่อใหม่เพราะว่าไอ้แม่ปลูกหน่อใหม่ไว้
อืม
หน่อใหม่แล้วแซ่บแซ่บหอมหวานไป
โอ้ ได้กินน้ำเลยบ่ครับในความฝัน
บ่ได้กินแล้วบ่เราไปหาหน่อไม้
อืม
เราบ่ทันได้ไปพอเล่าในกอไผ่
แล้วมันได้ อืม บ่ไผ
อืม
กอไผ่ กอไผ่หนึ่ง
กอไผ่แม่ใหญ่แล้วปลูกไว้แล้วว่าสิมาหาหน่อไม้ไปกิน
อืม
ว่าน้องอีแม่ปลูกหน่อไม้ไว้แบบหวานแบบหอมแบบแซ่บแล้วว่า
อืมครับ
มันฝันไปเรื่อยๆนะมันฝันบ่มันเป็นเหล็กเป็นเบิก
ครับผม
แต่ว่าฝันเป็น แปลเอาจังสิได้
อืมไปเอา
ก็คือเว้าอยู่นี่ก็คือให้ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมแปลช่วยกันนะครับผม แปลนะกันนี่คือความฝันนะครับผมของคุณลุงตาทิพย์นะครับผมเพิ่นมีความฝัน นะครับผมแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าการฝันแนวนี้นะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับผมที่ผ่านมานี่คุณลุงตาทิพย์นี่ฝันแม่น
แม่นค่ะ
ครับผมมีชาวบ้านนี่ที่อยู่ในพื้นที่นำกันหมู่บ้านเดียวกันในวันผ่านไป
ค่ะ
มีโชคมีลาภเราจะว่าแต่ก่อนนี่จะว่าเจ้ามือเจ๊งว่าซั่น
โอ้เจ๊ ผู้นั้นก็ฝันผู้นี้ฝันมันประกอบว่าจะ
เออ
ลุยตัวละสี่บาทห้าบาทอัน
แต่เป็นเลขอาจารย์นี่อันนี้เจ้ามือญาติเอารถมันบ่ครับ
อืม
โอ้
ฝัน
นะครับผมถือว่าประวัติไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับคุณอาทิตย์นะครับผม จังได้ แต่ก่อนนั้นเพิ่นอยู่ในบ้านนะครับผมบัดนี้เพิ่นย้ายมาอยู่ตรงหน้า นะครับผมมาเฮ็ดเถียงหน่อยเฮ็ดบ้านอยู่นี่แหละครับผมก็คืออยู่แบบธรรมชาติครับผมต้องให้ตรงหน้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักอยู่ให้อยู่หน้านะครับเนาะ
เพราะว่าผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไก่ก็เอามาเลี้ยงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะพอได้
เลี้ยงไก่ อืม
เออ เลี้ยงกินมันบ่อึดได้เนาะแนวกินเนาะ
แต่ว่าคนเพิ่นเคยฝันนอนอยู่ไสเพิ่นก็ฝันให้เขาล่ะ
แม่น
ตามจริงแล้ว นะครับ คือฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายบ่ครับติครับ
ฝันเห็นผู้ชายสองคนก็ไม่ยิ่งผู้หนึ่งครับ
เอ้าก็ต้องแปลที่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายผู้หนึ่ง
ผู้ชายนี่แปลเป็นหยังก่อนครับ
ผู้ชายเนี่ยเป็นเป็นหก
ผู้ชายเป็นหก
อ่าเป็นสองตกสองคนเนี่ยกับ อาจจะเป็นหกหกคือเก่าหนึ่งที
อืมผู้ชายสอง
หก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 สี่
อ๋อเราว่าผู้ชายสองคนในความฝัน
อืม อืม
ผู้ชายสองคนผู้ชายนี่เป็นหก
อืม
วันนี้ผู้ชายสองคนก็เป็นหกหก
หกหก
อืมนี่คือ
ไม่ยิ่งผู้หนึ่งหมายมันก็เป็น หกหกสี่
หกสี่
หกหกสี่
มาเลขตัวเก่ามันสิมาบ่ตัวฝันหมดก่อน
อืม โอ
แป้งหมดก่อน
้
มันก็ว่าท่านแน่นอนคือว่ามันว่าท่านเป็น
ครับ ครับ
อยาก ฝันย้ำอีกว่า อืมเลขที่
อืม
เมียน
คุณตาเนี่ย แปลไว้นี่หกหกสี่นี่
เมียน
เพิ่นสิมาย้ำแนวใดว่าซั่นเถาะ
เมียนครับ เอฟ ซี ที่ชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมแปลช่วยกันนะครับผมแมนแมนแปลแนวนี้บ่ครับผมแต่ว่าคุณลุงตาทิพย์เราบอกว่าเราฝันเห็นจังสันอีหลี ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายสองคนนะครับผมลูกเราแปลได้หกหกสี่ นะครับผมแล้วก็ฝันขึ้นก่อนฝันว่าเอียงนะน้องใหม่
ฝันว่าเรา เขาจะแดงไปไปเอาดอกไม้แต่ว่าท่านได้เอาดอกแวะไปซอมังกร
อืม ครับผม
อืม
เออทำไมก่อนนี่มันหวานว่าซั่นเถาะ
คนนี้มันหวาน
มาขอหวานนี่แม่เราปลูกไว้เรามาแต่เขาไปทางไปผ่อเราพอดีมาอย่างหนึ่ง
อืม
ว่ามาเพิ่งหน่อไม้อีแม่เราปลูกไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าหน่อไม้เราเป็นแสบแบบหอมแล้วไว้
ครับผม
โอ้แสดงว่าเพิ่นเห็นเลขไว้แล้วคันแปลไปจังนึงก็คือเห็นเลขไว้
แมน
อืม
แล้วหน่อไม้ก้อนนี่นี่หวาน
อืม
อืม
ว่าสิมาเอา
แสดงว่าเห็นเหล็กไว้แล้วนี่ในความฝันแต่มัน
เห็นเลขไว้แล้วแม่นจ้ะ
อืม
ตีจังหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
อาจจะเห็นเหล็กไว้
หมดก่อนกับ
คือมาซองเลขไว้แล้วนี่ว่าจังได๋
หมดก่อนกับไปแป้อยู่ก็มีรวยก็ว่า โคนมันนี่มีคนมาขี่ใส่มาขี่ใส่คักใส่นอน
อืม
อ๋อ
อีรวยว่าคน ขี่คอรอแคแลเต้น ขี่อยู่
อืม
ขี่หลายแห้งว่าซั่นเถาะ
เออขี่หลายแห้งไผมากกับมาขี่แต่แต่โพดเก่าเลยด้วยนั่น
อ๋อ
อ๋อ
สองไปก็ไปขี่คือกันขี่บออก
แสดงว่าสิมีโชคแล้วฝันว่าเห็น
ฝันเห็นขี่บ่ครับ
อืม แต่งวดก้อนผลหรอก
แต่เมื่อก่อนอ๋อ
อันน้อยรวย รวยว่ามันสิมีศูนย์แล้วอีฟอศูนย์กับศูนย์เก่าหรอกมันมันต้องมีไอ้ของ
กับ
เออ
โพดเก่า
คนเก่าๆ
อืม
โพดเก่า
เลขก็ออกแต่ตัวเก่า
อืม
แม่น
อืม
บ้านก็เจ้าของหีบ่ซื้อบ้านเจ้าของจอดจักรยานไว้
ครับ อืม
บ้านคนเด็กน้อยเลี้ยงงัวมาแบบหลายบาท
ครับผม
มาพาบ้านเจ้าของว่าอุ้ยกระเป๋าตังกูอยู่ในรถ จักรยานนั่นเด็กน้อยเอาไปเลยเจ้าของว่ามันหลงกันนะ
เออ
จ้ะ
ครับผม
ไปบอก มันเอาไปดี
อืม
เอาไปไปเปิดเอาแต่เงินบาทนี่
อืม
จ้ะ
กระเป๋าตั้งโต้งอยู่
ครับ
เจ้าของเลยว่าโอ้ยของกูเสียเหรอมันมันเป็นศูนย์สุขของมันศูนย์หายไปเป็นศูนย์บอกก็เกิดวายอยู่ดอก
อืมของ
จ้ะ
อืม
คือของเสียเนี่ยนะ
มันเสียก็เป็น
เออ
มาศูนย์
ศูนย์เนาะ
เออมันศูนย์
อืม
ศูนย์หายไปกระเป๋ายั่งอยู่เอาแต่เงินไป
เอาได้เงินไป
เออ
ก็ศูนย์ก็มา
ที่รวยกับแป้กับโพดเก่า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 นี่
เก่ากับเก่า
เก่ากับเก่า เก่า
เก่า
อืม
กับเก่าศูนย์พวกเราเกิดวายในใจมันก็
เก่า
เขาเต็มเต็ม
ในแล้วมันเก่ามันดูเหลือกันเลยบ่แป้ไปนะ
มันก็เลยเขาอีหลีจ่อย
เออ เออ
เก้าศูนย์
เออ ก็เลยเข่าทางอ่อนซอด
อ๋อ ครับผม หลังจากนั้นมาก็มาฝันเห็นกอไผ่เห็นหน่อไม้
กอไผ่นี่เราได้เห็นไว้แล้วแสดงว่าต้องต้องมา
เห็นไว้แล้ว แม่นครับผมตัวนี้ตามฟังข่าวๆนะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านแปลช่วยกันนะครับที่คุณลุงตาที่บอกว่าฝัน
เออ
เห็น หน่อไม้นะครับผมไปเจอไว้แล้วแต่บ่ได้เอา
โอ้ท่านเอา
ครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่งกับฝันว่านี่ ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายสองคน
ผู้ชายกับผู้หญิงมาอีกแล้ว
ผู้ชายผู้หญิงผู้เก่านี่มาอีกแล้ว
อืม
นะครับผมก็คือว่าเหมือนจะไปเอาหน่อไม้หรือว่าเห็นหน่อไม้นี่อาจจะเป็นเลขเห็นไว้แล้วเนาะ
เห็นไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้เอา
ก็เลยมาฝันต่อคืนที่สอง
บ่ทันได้เอา เลขนี่คือบ่ทันได้เอาเห็นไว้แล้ว
ครับ ก็มื้อนี้ละมาเอาแท้บัดที่นี่ เป็นหก
แต่ว่า
หกสี่เนาะครับเนาะ
หกหกสี่คืองวดบ่หันแม่นบ่
อืมหกหกสี่
หกหกสี่แม่น
งวดบ่หันก็แปลไว้หกหกสี่
แม่นแต่ว่าคุณลุงนี่คิดว่าเลขมันสิมาตัวเก่าบ่ครับงวดนี้
เขาว่าสิมาตัวเก่า
ตัวเก่าในความฝันของลุงเนาะ
อืม
อืม
มันพัวพันอยู่นี่
มันพัวพันอยู่นี่
มันเป็นที่
นี่เก่าๆ
คนเก่าเก่าอืม
แม่นบ่ เสื้อผู้ชายผู้หญิงนี่แหละเอาเลขผู้ชายกับหก
อืม แม่น
หกกับเก่านี่ว่าเลขเก่านี่ แม่นบ่
มันถือไม่ไม่ได้เก่าก็ได้
มันสิมาอีก
หกเก่าๆก็อย่าลืมนะครับเด้อเอฟซี
เก่าก็เก่าผุละเก่าหนึ่งผุละ
นะครับผม
จ้ะเก่า
เออเก่าเก่าหนึ่งน้องใหม่เป็นหนึ่ง
เก่าเก่า
เก่าเก่าหนึ่งนั่น
จ้ะ
อืมเก่าเก่าเก่าหนึ่ง
มันบ่ อืม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม นะครับเลขสินตัวเลขให้ไว้
มันมากก็มากเก่าหนึ่งขันสูงมันเก่าหนึ่งล่ะ
จ้ะ
อืม
คันคันต่ำอีหลีนี่คืออยู่ที่
อืม
ตัวใดประมาณเท่าไหร่แต่ต่ำอีในในในขวดนี่ กะว่า
ถ้ามองก็สิเป็นหนึ่งเก่า
โอ้คันสูงก็
หนึ่งเก้า เอาไปเขียนใส่ดินไหม เขียนใส่ดินไว้
คันคันสูงนี่คือเก่าหนึ่งคันต่ำอีหลีคือหนึ่งเก่าบ่จ้ะ
อืม
อืม
มันเหล็กสูงต่ำนะ
เลขสูงต่ำ
นี่เขาเอ่นว่าเหล็กสูงต่ำ สูงตัวหนึ่งต่ำตัวหนึ่งมันก็เป็นเหล็กสูงต่ำ
มีหกหก หกหกสี่ ครับ มาตรงหน้าเขาก็ต้องใส่เขียนจังสี่แหละเออ
กับหนึ่งเก่า
หนึ่งเก้าบ่ครับลุง
หนึ่งเก่าหนึ่งเก่าเก่าหนึ่งมันกลับกันนะ
หรือว่าเก่า
หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสามเด้อเออนี่แหละ
เก่าหนึ่งสิมาเกี่ยวกับหกตัวผิดคือเก่าน่ะมันสิ
อืม โอ้หกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวกัน สิเปลี่ยนใหม่นะก็บ่เปลี่ยนพวก
ครับ
พิมพ์หนังสือก็ได้
<laughs> สิเปลี่ยนให้ออกตัวใหม่เนี่ยก็บ่เปลี่ยนเนาะโอ้
เออ เอาหางสีโดโดขึ้นกักหน่อยมันกับเป็นเหล็กหกแล้ว มันงอมันหางมันงอลงมันก็เป็นเหล็กเก่า
<laughs> ครับจะได้บุญนี้งวดนี้ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับ
เออฝากไว้แนวทางไว้ก่อนมันมัน
เอฟซีนะครับผม
เดี๋ยวหน่อไม้เนี่ยเห็นไว้แล้ว
น้องใหม่นี่เห็นไว้เลยละ
เออ
หน่อไม้เห็นไว้แล้ว
ทำไมเห็นไว้แล้ว
จ้ะแต่บ่ทันได้เอาบ่ทันได้ไปเซาะเอาเนาะบ่ทันได้ขุดเอา
เดี๋ยว หาเอฟซี มาเบิ่งตัวเลข นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขนะครับ หกหกสี่แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผมแล้วก็เก้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมครับผมนี่เด้อตัวเลขครับผมเขียนใส่พื้นดินไว้เลย หกหกสี่หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับผมแปลความฝันนี่เป็นการแปลความฝันของความฝันของคุณลุงตาทิพย์นะครับผมหกหกสี่หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง นะครับผมเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อย อ่ามาตามกันอีกโค้งสุดท้ายนะครับผมกับเลขความฝันของคุณลุง ตาทิพย์นะครับผมมั่นใจป่ะครับงวดนี้คิดว่าความฝันนี่คิดว่าสิมา
ก็ว่ามันคิดว่าสิมาแล้วมัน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 หยับเอาเลยวะ
อืม มันมาอย่ามาเหลือเนาะ
อืม
อย่าเลขความฝันตัวเก่านี่แหละ
อืม อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายนี่มาอีกคือเก่านี่แหละว่าติ
มาคือเก่า
อืม
มันว่าถ้าใจเต็มกับมาได้ เกิดก็ได้
อืม
เต็มเต็ม
แม่เออแม่แม่เจ้าของกับมา
โอ้อันนี้
อืมไม่ใหญ่มาก
นี่
เดี๋ยวแต่ว่าคันคันไม่ใหญ่
อืม
นี่
มากนี่ อายุไม่ใหญ่เท่าไหร่
เลขเล่ามันเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้ว
แปดหนึ่งหนึ่งแปดไก่เคียงรถแต้มหนึ่ง
อืม
แบบนึง
อืม โอ้ไม่ใช่เต็มมากวะติ
เออ
ไม่ใช่เต็มมากใส่ได้ว่าเต็มเต็มเลยงวดนี่
อืม
เต็มเต็มเลยล่ะแบบ
อืม
บ้า
ไม่ใหญ่มากแล้วต้องเลขแปดหนึ่ง
แมน
คัก
ไม่ใช่เต็มมากนะครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้ไม่ใช่เต็มมากกับเต็มเต็มที่เนาะทำมันแปลเป็นเลขเนาะ
อืม
มาเต็มเต็มนะครับผมงวดนี้อ่ะ เอาก็ทิ้งท้ายกันอีกเป็นแปดหนึ่งเนาะ
แปดหนึ่ง
เลขอายุไม่ใช่เต็มนะครับผมเห็นเด้อ อ่าไปเบิ่งน้ำกัน นะครับผมแปดหนึ่งเพิ่มเติมนะครับผม เพิ่มเติมนะครับแปดหนึ่ง มาเต็มเต็มขอให้มาเต็มเต็มงวดนี้นะครับผมอ่ะขอบคุณคุณลุง
เออไป
หลายๆครับผมขอให้โชคให้มันหามีอย่างเปลี่ยนแปลงเหลือผมสิมา
เออ มาใหม่จะค่อยมาอีก
ตามความฝันอีกโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ถ้ามันเปลี่ยนตัวเก่าคือย้ำอีกเทื่อนึงเลย
เอออีรวยมาใจยังอีรวย
นะครับผม ครับผมอ่ะขอบ
ไปไปแล้วบ่
ขอบคุณคุณลุงหลายๆครับผม
เอาแต่ตัวใดวัน เออ
คุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า อืมมันดี
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
มันทีตัวใดหมุนวัที
แปดหนึ่งนี่คือเลขของ ยายเต็มมาหานะครับผม
ยี่สิบสี่เนาะ
แปดหนึ่งแล้วก็หกหกสี่
มาอื่นเพิ่งค่อย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แคปไปเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับผมขอให้เฮงปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผม หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมแนวทางวันนี้ลุงตาทิพย์ห้ามพลาดนะครับผมท่านผู้ชมครับผมฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผมผิดถูกอย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการแปลความฝันนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆครับผมสวัสดีครับ